สวัสดีครับชัยมอเตอร์พีทีผู้เตยนะครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องตัดหญ้าครับ แบบเปิดฝาสามารถถอยตัดต้นมันได้ครับผม ประหยัดเวลาในการที่เราจะขุดมันครับ นี่เป็นตัว แปดสิบ ตัว หนึ่ง เมตรครับ โครงสร้างหนา สี่ มิลครับผม นี่เป็นสภาพก่อนตัดนะครับ พอตัดแล้วสภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ เตรียมพร้อมที่จะขุดต่อ สนใจติดต่อนะครับชัยมอเตอร์พีทีผู้เตยครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม หก เก้า ครับ มีขนาดตั้งแต่ แปดสิบห้า เซนไปจนถึงขนาด สอง เมตรครับผม ขอบคุณครับ